ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ หินตาหินยายนะฮะ นี่ครับรูป ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าไหนหินตาไหนหินยายนะฮะ ก็ อยู่บริเวณอ่าวละไมนะฮะ เกาะสมุยนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะฮะ ดูหาดข้างล่างนะฮะ วันนี้โชคดีหน่อยครับฟ้าเปิด นะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไป ครับผม ลงไปดูนะฮะหินตาหินยายกันนะฮะ ก็พอมีนักท่องเที่ยวอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ โอ้ทะเลแสนงาม นั่นน่าจะเป็นหินตานะฮะ แท่งใหญ่ๆอย่างนั้นนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะใช่นะฮะจากที่ผมเดา นะฮะ ตรงไหนเป็นหินยายกว่าตรงนู้นหรือเปล่า แดดดีครับช่วงนี้ แดดดี ฟ้าเปิดนะครับ ก็ คนมาถ่ายรูปกันเยอะมากครับ บรรยากาศมีน้องเด็กๆนะฮะ ลมอาจจะแรงหน่อยฮะช่วงนี้ ก็ทะเลเนาะ วิวรอบๆนะฮะ วิวรอบๆหินตาหินยายนะครับ ก็ เกาะสมุยครับ Unseen Thailand นะฮะฝั่งนู้นย้อนแสง นี่บรรยากาศรอบๆค่อยเปิดกล้องนะฮะ ยูฮู ยู หินตาหินยายู โอเยโอเย โอเยโอเคจุงบุ๋ย โอเคครับผม โอเคครับผม